ใส่ปุ๋ยเสียหญ้า
ครับบ้านนี้
จักเดือนวันนี้คือสิ5 เดือนไปแล้วเนาะอาจารย์จุ๋มมันบ่
กรา
ปลูกตั้งแต่เดือนไหน
ตุลาพฤศจิกาธันวามกราโอ้ยแม่นหลายเดือนก็บ่ถูกแล้วอันนี้เขียนไว้อยู่
อืม
เพิ่นใส่ไปตั้งแต่เดือนกรกฎา ตุลา
เพราะซุปีเคยปลูกบ่คะพ่อ
โม่ครับปลูกปีเดียว
หัวแต่เริ่มปลูกปีแรก
อืมค่ะ
มันเฮ็ดยากบ่คะนี่
มันก็ยังบ่ทันถึงว่าสิได้ขุดเบิ่งหัวมันว่ามันสิได้ผลส่ำใดนะ
อืม
เทียบกับพันธุ์เก่าเราเป็นจั่งใดมีอั่น
อืม มีพันธุ์เก่าบ่พาไปเบิ่งดูพันธุ์เก่าอยู่ไส
อันนี้พันธุ์ใหญ่ๆน่ะอยู่หน้าคอกหมูน่ะ
พันธุ์เก่ามันต้นใหญ่ครับนั่น
ค่ะหั้นเด้คอกหมูหั้นเด้
อยู่ไสพ่อพาไปเบิ่งนะ
อันนั้นต้นสูงๆน่ะ
ไส ไสต้นใด พ่อย่างพา
มันหัวใหญ่หัวใหญ่
พ่อพาไปเบิ่งดูย่างไปทางนี้ก็ได้
มันหัวใหญ่
พันธุ์ดั้งเดิมคือพันธุ์หยังพ่อเป็นพันธุ์ขมิ้นอ้อยบ่ อันนี้ขมิ้นชันน้องเฮาเนาะ
อันมันเป็นที่มันเขาก็เอิ้นที่มันนะ
ขมิ้นชันพันธุ์ตรัง ของจันจุ๋มพันธุ์ตรังหนึ่งใช่ไหม ตรังหนึ่งพันนิ้ว
นี่มันสิหัวใหญ่นะครับก็เหลียงคือกันอยู่
อืม
เหลียงคือกัน
ที่มันขึ้นตอนที่มันเป็นขมิ้นขึ้นนั่นบ่คะบ้านแบบบ้านเฮานั่นบ่พ่อ
หัวใหญ่อันนี้หัวใหญ่ๆ
พันธุ์เก่านี่
ก็สิได้ขอเก็บ
พันธุ์ดั้งเดิมที่บ้านเฮาเคยปลูกแม่นบ่
หัว
อาสิเป็นหัว
อ๋อ
มันก็เป็นขี้เหม็นอัน
เหลืองๆ
เหลียงคือกันอยู่กับตัวนั้นอยู่
มันเหลือง
แต่มันหัวใหญ่
แต่หัวใหญ่หัวใหญ่
แต่สี มันสิ อันนั้นกว่า
แต่ของเรานี่สิเป็นขมิ้นน้อยหัวสีส้มเข้มกว่านี้ค่ะ
อันนี้มันสิ
อันนี้สิก็เหลืองส้มอยู่คือกัน
เหลืองแต่ว่าอันนี้สิเหลืองออก
แต่ว่าสิหัวใหญ่
อืมว่าแต่กินได้เลยประจุม
หนูก็สิได้
อันนี้ส่วนมากบ้านเฮาเพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังคะพ่อ
มันก็ปลูกไว้ถ้าใส่ที่ว่าจะท่าหันท่านี่ก็เอาไป
อาๆพวกที่เล็ก
อืม
ฝนท่า
น้อยเนาะ
อืมอืมอืม
นะ ครับ
อืมแต่ว่าบ่ค่อยปลูกหลายเนาะปลูกแค่น้อยเดียว
ปลูกกัน
มันก็มีแถว
ไม่งั้น
ใส่
เดียว
จุ๋มก็ต้องขอแกสักหน่อยหนึ่ง
ไปซื้อ
อันนี้หนูก็สิขอตรวจแล้วนะ
ขอ ตัวอย่างแก ตรงนี้กับแม่นั่นบ่นี่
โอ้มีแถวเดียวนี่
แถวนี้โอเคต้นนี้ได้อยู่ดอกจุ๋มนี่เอาไปเปรียบเทียบกับพันธุ์ของเรา
คลองนี่
ก็ขอ
สิทันเพิ่นบ่
ก็ขอแล้วจักหน่อย <laughs> ขอแล้วจัก <laughs> สามเหงาสี่เหงา <laughs> พอได้เปรียบเทียบ
สิว่าขอที่เอาไปเบิ่ง
บ่เป็นหยังดอก
เออ
เดี๋ยวสิได้ขอเอาไปตรวจสารนะคะเปรียบเทียบกับพันธุ์ของเรา
ไปเปรียบเทียบกับพันธุ์ของเราเนาะ อืม
เพราะว่าตัวนี้มันปลูกง่ายครับนี่
นี่
ปลูกบ่ค่อยมีโรคมีหยังต้นใหญ่พร้อมเนาะพ่อเนาะนี่
ค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะแม่นบ่
ง่ายครับ
ต้นใหญ่พร้อม
เราบ่เคย
อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยจังไดนี่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังแต่
อืม
บ่ธรรมชาติเลย
มันก็อยู่ใกล้คอกหมูเนาะอันนี้น่ะ
อืม
ถ้าบ่ใส่ก็ใหญ่ครับ
นั่นนี่
ค่ะ
ของผม
แม่นบ่
ข้างเงินผมปะไว้ซื้อยังขึ้น
อา
อืม
ขั้นนี้นะ
พันธุ์เดียวกัน
มันสิเฮ็ดง่ายกว่าแม่นบ่พี่แดง
ครับง่ายครับ
อืมแต่ของเรามันสิหนูว่ามันสิต้นมันสิน้อยกว่าเขานี่ล่ะ
อันนี้
ครับต้นน้อยหัวน้อยกว่า
ต้นน้อย
เดี๋ยวของพี่แดงนี่เนาะจะไป
หัวสิน้อยกว่า
ที่มันสิหัวใหญ่
ทดสอบ ตรวจของพี่แดงสิพันธุ์เดียวกัน
แต่ไปดูเคอร์คูมินอยด์ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะเยอะกว่ากัน
เออ ก็สิได้หลายพันธุ์ขึ้นหลายตัวอย่างขึ้น
เคอร์คูเออนี่ก็เอาเคอร์คูมินอยด์อันนี้น้ำเนี่ย
ของพี่แดงนำของพี่แดง
เอาไปเทียบกันเนาะพ่อเนาะอันใดมันสิมีสารสำคัญหลายกว่ากันนั่นนะคะเนาะ
ครับ
สิขอนำพ่อไปตรวจเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับบ่เป็นหยังหรอก
โอเคโอเค
เพราะว่าเป็นตาเต้หัวบ่นี่
ได้
เป็นตาได้
ยังบ่ทันได้ขุดเบิ่ง
คือบ่
เป็นตาคืออยู่ดอก
อืมแต่ว่ามันก็
มันปลูกนำหมู่เดะต้นนี่สิว่าใหญ่
มันยังยุบช้ากว่าอยู่ในศูนย์ที่ของจุ๋มเนาะ ของอาจารย์จุ๋มยุบแล้วเด้นี่ อันนี้ยังบ่ทันได้ยุบอยู่
ก็เริ่มแล้ว
อืม แต่มันก็ต้นสวยดีอยู่
ที่ว่าเขาปลูกกัน
ไม่ค่อย
กับบ่ถือลอก นั่นดอกที่ว่า ลอกเฮ็ดคู่ลอกเฮ็ดคู่โลดน้ำจึงดี
เพราะเพิ่นเฮ็ดแถวคู่
อ๋อ
อันนี้มันเฮ็ดแผงใหญ่
อันนี้เพิ่นเฮ็ดแถวคู่
อ๋อ ต้องเฮ็ดแถวหน่อยก็เนียนบ่พ่อ
ครับเฮ็ดคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปนะ
อ๋อ เอาคู่หนึ่งสิปลูกจักแถวบัดนี้จั่งสิดี
คู่ปลูกแล้วแถวแต่มันทีตัวนี้ครับ มันที
อ๋
เพิ่นเฮ็ด
ตัวนี้
อ
สองอันนี้นะเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดคู่แล้วเพิ่นเฮ็ดสองแถวปลูกแถวคู่
อืม อืม
ครับอันนี้มันตีแปลงไงเอารถมาตีแปลงไงแล้วปลูกไปพี่
อืมอืม
มันก็เลยปลูกแถวคู่
มันก็ร่อง
อืม
มันก็สิที่มันก็สิบ่ได้มันสิบ่ได้ตามระยะของเราดอกคือบ่ได้หรอกตาม
มันห่างไป
อืมอืมอืม
ระยะ 50 อัน 35 บ่ได้
แต่ว่าปลูกทดสอบเบิ่งซะก่อนบัดหาปีใหม่จังเอาใหม่ครับ
ทดลองเบิ่งก่อน ปีใหม่ปีใหม่เปลี่ยน
จ้าปีใหม่ก็สิเอาตามอันนี้
ค่อยเปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ห่าเที่ยมันดีกว่ากันเนาะ
คันได้นี่เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เอาเด้อค่ะปีหน้า
ต้องลองเบิ่งก่อน เอาแนวเด้อเก็บเอาแนวไว้เด้อ
ก็เอาอันนี้ล่ะเอาแนวเอาแนวไว้
ครับครับ
เอาแนวไว้ถ้าปลูกอีก
ครับ
ก็สิได้ หลายอยู่ดอก
ได้อยู่ดอก
ได้หลายกิโลอยู่
ส่วนมากเพิ่นเอาไปขายทางไหนจุ๋ม ทางนี้
ปกติขายทางใดคะร้านมงคลนี่บ่คะ
ขายให้ร้านมงคลบ่พ่อ ขายให้มหาลัยนี่บ่
ขายจั่งใดคะนี่ธรรมดาขมิ้นเราเคยปลูกขายบ่
ครับ
มันก็ยังไม่ยุบนะ
ปลูก บ่ได้ปลูกขายเลยครับบ่ได้เคยปลูกเที่ยนะมันก็ทดสอบเบิ่ง
อืม
บ่ยากดอกแถวบ้านเราสิมีลูกประคบอยู่ดอก
ครับมีแต่ปลูกไว้อันที่เป็นอย่างนี้ก็ไว้ถ้าใช้ที่ว่าฝนถ้ามันคั้นมันหยัง
เก็บใส่นำบ้านเนาะ คันเป็นโหดเป็น
พอดีละจุ๋มให้เราเอาแนวไว้ก่อนคันมันดีเราจั่งค่อย ร้านมงคลจั่งค่อยติดต่อเพิ่นมา ปีหน้าขอ GAP ไป
โอ้ว่าแต่มีให้ขอหมดที่ตรงนี้เป็นที่เพิ่นมีเอกสารสิทธิ์อยู่บ่คะ
ขอบ่นี่ ปีนี้ขอบ่
ฮะ
ที่แปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์บ่
มีเอกสารบ่
มีโฉนดมีหยังบ่
มีโฉนดมีใบหยังบ่
เป็นหยังซะ
สิทำกินบ่คะ
สปก
มีใบ
เออใบเรียบร้อยแล้ว
เอกสาร
อ๋อ
มีรับโฉนดเรียบร้อยแล้ว
แม่นบ่มีโฉนด
เออก็นั่นล่ะจุ๋มให้ขอโลด
หนูว่าสิให้ขอสมัคร GAP อะนะอาจจะเอาต้องเอาสำเนาโฉนดตรงนี้ไปประกอบเป็นหลักฐานการขอสมัครพร้อมเนาะ
เออ
ครับ
ได้อยู่เนาะค่ะเดี๋ยวสิให้พี่แดงเพิ่นเข้ามา
อืม ขอใบรับรอง
อันเอาไปสมัครเนาะ
พี่แดงให้เพิ่นสมัครโลด
GAP ให้สิได้เป็นแปลงที่ผ่านมาตรฐาน
เอาไปเสนอของ
GAP นี่เพราะว่าตอนนี้เขากำลังรณรงค์อยู่เป็นเมืองสมุนไพรเนาะถ้าเราปลูกแล้วเราได้
เร็วๆเนี้ยเพราะว่าก่อนเราสิเก็บนี่ อืม
GAP นี่เขาก็สิแบบการันตีให้เรานะคะ
จุ๋มมาตรวจสารตรวจอะไร เอาไปตรวจสารพิษตกค้างใช่ไหม ตรวจแค่สารพิษก็ได้หรอก
แต่ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีก็ถ้าเราดูแล้วไม่ใช้ไม่จำเป็นมันก็ไม่ต้องตรวจ
พูด ไม่ต้องมันไม่มีความเสี่ยงมันไม่แทบจะไม่ต้องใช้นั่นเลย
ใช่ก็ไม่ต้องตรวจถูก
ของเธอบ่ได้ใส่แม่นบ่
ก็บ่
ใส่แต่ปุ๋ยซื่อๆทางสันพี่แดงขอให้เพิ่นเลย
ใช้แต่ปุ๋ยแม่น ขออยู่แล้วว่างานวิจัยนี้ให้ขอให้ทุกคน
แล้วก็ เอออืม แกมีเอกสารสิทธิ์นี่ขอเลยอืม
นอกจากว่าเพิ่นจะมี ก็คือถ้ามีนี่ล่ะก็นี่ล่ะพี่แดงค่อยมาคุย
อืม ถ้าได้ GAP ก็ส่งให้ราชมงคลเลยว่ามีรายชื่อส่งให้เขา เขาสิได้มา
โอ้ใช่
อืม
ก็สิบอกว่า
ติดต่อขาย
อันสมุนไพรอันนี้ล่ะให้ซุมเจ้ามาเบิ่งสางดีก็ต้องเจ้าสองกอสามกอจะบ่พอ
ด้วย อืม อืม เออ ไม่แต่ว่ามันก็น่าจะชวนเข้ามาดูอยู่ด้วยนี่เพราะว่ามันเขาค่อนข้างอันนั้นอยู่
เพิ่นก็
มัน
สิดีกันอยู่ดอกค่ะ
อืม
ถ้าต่อไปว่ามันมีสรรพคุณดีแล้วง่ายดินใหม่ครับมันตัวนี้มันต้องมักดินที่ดิน
คืออยู่
เริ่มซุยแน่
ผุๆเด้อ
อืมดิน
ค่ะ ซุย
ดินตัวนี้มันแข็ง
ล้วนๆจักหน่อยเนาะ
ครับ
แข็งแต่ว่าก็
มันต้องเป็นดินผุ
มันคือง่ายที่บอก
ค่ะสิซุยๆแน่
อืม
เออ
ถ้ามีสรรพคุณดี <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์จุ๋มไปตรวจสารก่อนเนาะ
ขายที่ไหน
ก็จะมีอยู่ลั่นมงคลคือจริงๆอะหลิวเมื่อก่อนคือเขาจะทำเขาก็ทำลูกประคบใช้ในกลุ่มอยู่แล้ว
ค่ะว่ามันมีสรรพคุณดี อืม
เมื่อก่อนอะคือแค่ทำใช้เขาจะไม่พอ
อ๋อแต่ว่าคุณพ่อยังไม่เคยปลูก
อ่า
ครับมันก็
เฉยๆแต่ว่าในกลุ่มนี้ก็มีการใช้งานอยู่แล้ว
แก เขาเคยปลูกแต่เขาเคยปลูกแต่แบบ
อ่า คือแค่
นี่
ที่เป็นขมิ้นแบบ
ใช้ชาวบ้านแต่ไม่ใช้
อ๋อไม่ได้ปลูกเป็นแปลงอย่างนี้
เนี่ยขมิ้นอ้อยอ่ะ เออขมิ้นอ้อย
ครับครับมัน ปลูกกัน
ขมิ้นอ้อยขมิ้นใหญ่นั่นพื้นบ้าน
ตามพื้นบ้านนะนี่
จ้ะ
ขมิ้นขืนบ้านเฮานะ
มันคนละอย่างนะ
สิประมาณนี้
นะไออันเนี้ยมันไอ้ร้านอันรพสตเขาก็ปลูกขมิ้นอ้อยตัวนี้
แต่ว่า ค่ะ แต่ขมิ้นในจั่งใดก็โรงบาลเขาซื้ออยู่แล้วตรงแต่ว่าถ้าจะขายตรงนั้นเขาบ่อยากให้ใส่ปุ๋ยไง
อืม
ก็คือต่อไปโอเคปรับเปลี่ยนเอา
ก็เปลี่ยนเอาแต่ว่าเฮาตรว
อยู่ตรงนั้นน่ะเราซื้ออยู่แล้วเราบ่อั้นอยู่แล้ว
จสารสำคัญให้ก็มันก็ปลอดภัยอยู่พูดถึงถ้าแม่นเขา
อันนี้คือเราสิตรวจให้เบิ่งก่อนตอนนี้เราใส่ปุ๋ยสารสำคัญเราได้ส่ำใด
อืมอืม อืมถ้ามันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเขาก็น่าจะนั่น
แต่ว่า ในทางสาธารณสุขเขาก็บอกว่าคือเขาไม่อยากให้ใส่ปุ๋ยอยู่แล้ว
อืม
เราค่อยปรับเอา
ในกรณีที่ทำเป็นยาน่ะมันเขาก็ไม่อยากให้ใส่เขาก็บ่อยากให้ใส่ปุ๋ย
อืม แม่น
แต่ว่าคันเฮาเอาไปเฮ็ดลูกประคบไปหยังมันก็เฮ็ดได้
อันนี้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดลูกประคบได้อยู่ ยาภายนอก
อืม
ก็สิมีอยู่
โอเค
ไปโอเคบ่
ปีหน้าเอาไหมเนาะพอเนาะ
ครับครับ
เอาเก็บท่านไว้
เราลองเบิ่งปีนี้ลองเก็บเบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวสั่นให้พี่แดงเพิ่นเอาหลักฐานมาตรวจ
นั่นแหละ
โอเค
อันตรวจ GAP แล้วเพิ่นสิตรวจให้
ขอ GAP
แต่ผมสิมาเก็บตัวสุ่มเด้อลุงเด้อ
ค่ะ
ครับครับครับ
เพิ่นสิมาเก็บอันนี้
ตัวที่ผม นัดไว้นะ
อ่า
พุละปีหน้าพุละลูกผู้ไปเก็บมีนาเมษาพุ่นล่ะค่ะ
ครับครับ
มันสิถ่ายมันยุบก่อนล่ะเนาะนี่เนาะ
มันก็ต้องอยู่เบิดนั่นล่ะ
ให้มันยุบยุบยุบลง
โอ้ยดีเดี๋ยวของเพิ่นยัง
ลงหัวไป
อันนี้ยังบ่ทันได้ยุบปานใดเนาะเธอเนาะ
ดีแล้ว ของหลิวเนี่ยอยู่จำนี่ล่ะนี่ยุบล่ะ
ยังว่า อยู่ในสวนเฮาเกี่ยวของเกิด
ทีนี้มันต้องพาใบแห้งก่อนนะ
มันทันได้ยุบอยู่ อีกโดนอยู่ดอกนี่
ค่ะต้องให้อยู่แห้งลงพุ่นล่ะ
คุณแล้วมันจะลงหัวนะลงหัวนะครับ
มัน